ถ้าขนม หนัง เครื่องสำอาง ยังรีวิวได้ และทำไมทุกสิ่งในโลกจะรีวิวไม่ได้ พบกับการรีวิวเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่ของใช้ทั่วไปในรายการ เพราะใดๆในโลกล้วนเป็นสิ่งที่รีวิวได้กับผม ปืน ReviewHere การมีตาที่มองเห็นถือเป็นเรื่องดีกับชีวิต แต่ถ้าใครสายตาสั้นก็อาจจะลำบากพอสมควร บนโลกนี้มีคนสายตาสั้นอยู่เยอะมากๆ บางคนสั้นเยอะ บางคนสั้นน้อยแตกต่างกันออกไป แต่ก็มีการแก้ปัญหาโดยการใส่แว่นตา หรือไม่ก็คอนแทคเลนส์สำหรับคนสายตาสั้น บางคนก็คิดแบบอยากเป็นเหมือนคนสายตาสั้น แบบว่าได้เห็นอะไรมืดมืดมัวมัวสลัวสลัวสวยๆ คิดได้ไงเนี่ย อยากให้ลองจินตนาการสักนิด ว่าถ้าต้องใช้ชีวิตมองอะไรเบลอๆ แบบมองไม่ถูกว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย มันทรมานมากนะ ของที่มองไม่เห็นก็ต้องขยับใกล้ๆถึงจะเห็น และถ้าพูดถึงคนสายตาสั้นเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่คิดถึงแว่นตาอุปกรณ์ที่ช่วยให้มองเห็นได้ง่ายขึ้น แต่จะมองเห็นได้ใช่ขนาดไหนเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับค่าสายตาที่เรามี ที่เขาต้องปรับใส่แว่นให้มันตรงกับเราด้วย และยิ่งค่าสายตาสั้นเยอะเท่าไหร่เนี่ย เลนส์มันยิ่งหนาขึ้นเท่านั้น แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นเช่นกัน และบอกเลยว่ายิ่งเลนส์หนาเท่าไหร่เนี่ย ภาระยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เพราะน้ำหนักเลนส์ที่มากไปเนี่ย ก็ทำให้แว่นหนักขึ้น อาจทำให้มันกดจมูกเราเนี่ยเป็นแผลได้เลย ซึ่งคนที่สายตาสั้นเยอะเนี่ยก็ต้องสวมแว่นหนา แทบไม่อยากให้แว่นตัวเองพังแน่ๆ เพราะค่าทำแว่นใหม่เนี่ยจะแพงโคตรๆ เลยทำให้คนบางกลุ่มหันมาใช้คอนแทคเลนส์ที่มีขนาดเล็กกว่าแว่น สามารถให้มองเห็นชัดได้ แต่วิธีการใส่ช่วงแรกจะยากมาก เพราะเหมือนต้องสู้กับตาตัวเองที่ไม่ยอมให้อะไรเข้าไปเลย และถ้าใครใส่คอนแทคเลนส์อยู่ดีๆแล้วมันหลุดนะโอ้ยหาอย่างยากอ่ะ ต้องใช้ไฟฉายมาส่องว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ บางครั้งก็ไม่เข้าใจเพื่อนบางคน เวลาที่แบบเห็นเราสายตาสั้นก็แบบกี่นิ้ว กี่นิ้ว ถือนิ้วโบกสะบัดข้างหน้าเราเนี่ย คือเราไม่ได้ตาบอด เราไม่ใช่มองไม่เห็น แต่มันแค่มองไม่ชัด คือมันพอรู้แหละว่าเลขอะไรอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าตาบอดโว้ย ก็รีวิวคนสายตาสั้นก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใครที่มีเพื่อนสายตาสั้นและเห็นใส่แว่นแล้วรู้สึกอยากลอง ขอแนะนำว่าอย่าเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะสายตาสั้นแบบไม่รู้ตัวนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ วันนี้จะสั้นๆหน่อยเพราะว่าเหนื่อยมาก อาจจะแบบต้องขอโทษจริงๆที่สั้นขนาดนี้ เดี๋ยวจะกลับมาปรับปรุงให้มันยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ สวัสดีครับ เพราะใดๆในโลกล้วนเป็นสิ่งที่รีวิวได้